สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cynthia Drawing ในช่วง Basic Ibis Paint EP ที่ 4 ค่ะ วันนี้จะมาสอนการวาดรูปวงกลมและสี่เหลี่ยม โดยใช้เครื่องมือใน ibisPaint กันนะคะ ก็วันนี้การสอนจะไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งแทนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราไปที่รูปนิ้วชี้ทางด้านบนก่อนนะคะ จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ ให้เราไปที่คำว่าอุปกรณ์การวาดนะคะ แล้วคลิกที่รูปสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็สามารถเริ่มวาดรูปสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ มันจะขึ้นเป็นทรงแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะ เราจะเห็นว่าตรงปลายขอบของสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย เส้นมันดูแหลมๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราใช้ปากกาหัวจุ่มแบบแข็ง ดังนั้นให้เราไปเปลี่ยนไปใช้เป็นปากกาลูกลื่นแทนนะคะ ปากกาลูกลื่นเนี่ย ถ้าหากว่าพอเรามาลองใช้แล้ว จากที่เราลองใช้นะ คือว่าพอลองวาดแล้วว่ามันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าตรงปลายขอบๆมันเป็นแหลมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าเราใช้ปากกาลูกลื่น เราจะสามารถวาดสี่เหลี่ยมโดยที่เส้นทั้งหมดของกรอบเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันทั้งหมด ก็เดี๋ยวแนะนำให้ใช้เป็นปากกาลูกลื่นแทนเนาะ เวลาใช้อุปกรณ์ตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครเจอเป็นแปรงอันอื่นที่มันสามารถใช้ได้เหมือนกัน หรือว่ามันดีกว่าก็ให้ใช้ตัวที่เราถนัดไปเลย อันนี้เราก็จะมาลองเป็นรูปทรงอื่นกันนะคะ มีทั้งวงกลม วงรี แล้วก็หกเหลี่ยม ตรงหกเหลี่ยมรูปนี้นะคะ เราสามารถปรับได้ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ หรือว่าเป็น10เหลี่ยมก็ได้นะ มันจะมีให้ลองทำกันอยู่ ไปลองเลือกเล่นกันดู จริงๆก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องการใช้อุปกรณ์การวาดรูปทรงเรขาคณิต แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวาดรูปหนึ่งโดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยในการทำนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาวาดป้ายเซลล์กัน สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าต้องขออภัยในเรื่องเสียงรบกวนในวันนี้ด้วย เพราะว่ามีทั้งเสียงรถเสียงหมาเห่าแทรกเข้ามาเป็นระยะตลอดเลย ก็ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจสามารถเม้นสอบถามมาได้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ เพราะว่ามันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่เข้าใจจริงๆก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ก็เดี๋ยวลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน